ต้องกลับมาถามตัวเองว่าวันนี้ถ้าความสำเร็จสร้างได้อะเราอยากจะสร้างมันหรือเปล่า เพราะชีวิตเนี้ยมันไม่ได้ยาวมาก ชีวิตนี้ไม่ได้มีหลายชีวิต เรามีเพียงแค่ชีวิตเดียวอะ ไหนๆเกิดมาทั้งทีเอาดีให้ได้สำเร็จให้เป็น หลายครั้งเวลาที่คนพูดถึงความสำเร็จอะเราคงต้องมาดูว่าความสำเร็จอะมันคืออะไรเนาะเวลาเราพูดถึงความสำเร็จน่ะมันไม่ได้แปลว่าชีวิตนี้จะต้องรวยชีวิตนี้จะต้องไปให้ถึงดวงดาวแต่ว่าพอเราพูดถึงความสำเร็จอะความสำเร็จมันคือแบบไหนในชีวิตของเรา มันคือสิ่งที่เราพอใจมันคือสิ่งที่สร้างความสุขให้กับเราหลายคนเข้าใจว่า เออใช่คนนี้สำเร็จเพราะเขาเฮงคนนี้สำเร็จเพราะว่าเขาเก่งไงคนนี้เขาสำเร็จได้เพราะว่าเขาพวกเยอะไงเขามี network ดี เอาจริงแล้วอะ คนที่จะสำเร็จได้อะมันมีที่มาที่ไปนะมันไม่ได้อยู่ดีๆ success ขึ้นมาเฉยๆอะ มันต้องมีที่มาที่ไปว่าจะทำยังไงอะที่เราจะ success ได้ครั้งหนึ่งซิกซิกลาซึ่งเป็นนักคิดเป็นนักเขียนเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจครั้งหนึ่งเขาบอกว่า success is when opportunity meets preparation คือความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อโอกาสน่ะมาเจอกับการเตรียมตัวมาอย่างดีซึ่งมันจริงนะ หลายครั้งเนี่ยเรามีโอกาสอะแต่ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวเองก่อนอะ สุดท้ายเราก็จะปล่อยโอกาสนี้หลุดลอยเพราะเรารู้ว่าเราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะประสบความสำเร็จได้นะสิ่งที่สำคัญเลยอะคือเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเราจะรู้เลยว่าถ้าเราเตรียมพร้อมมาเท่าไหร่อะ เรายิ่งประสบความสำเร็จง่ายเท่านั้นความพร้อมมันแค่รอโอกาสอะมันแค่รอจังหวะและเวลาแค่นั้นเองอะวันนี้ถ้ามีจังหวะและเวลาแต่ไม่มีความพร้อมไปไม่ถึงอะไรล่ะที่เราเตรียมได้เราก็ต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองไงเพราะฉะนั้น เราจะเตรียมความพร้อมยังไงดี อย่างแรกๆเลยนะคือหาความรู้ให้มากที่สุดพัฒนาตัวเองให้มากที่สุดพัฒนาตัวเองไปจนถึงจุดที่ เฮ้ยเราเติบโตได้แบบก้าวกระโดดหลายๆคนมองมารู้สึกว่าทำไมอยู่ดีๆคนนี้ก็ขึ้นเวทีมาพูดก็เขาเตรียมตัวมานานแล้วไงทำไมอยู่ดีๆคนนี้ก็มีงานนี้โผล่มา ก็เขาเตรียมตัวไงพอหาความรู้มาดีหรือพัฒนาตัวเองมาอย่างดีเมื่อโอกาสมาถึงเมื่อไหร่เนี่ย เราโตแบบก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นคีย์สำคัญนะก็คือการที่เราอะ หาความรู้ใส่ตัวเราอะต้องรู้ว่าเราจะต้องพัฒนาอะไรแล้วจะไปพัฒนาที่ไหน เลือกที่ที่มันดีและ หาความรู้ใส่ตัวเองเรียนรู้ให้ได้มากที่สุด อันที่สองเลยคือเราจะสร้างโอกาสอะ ถ้าเรามีความพร้อมแล้วเรามีความรู้ละเราพัฒนาตัวเองมาแล้วแล้วเราจะสร้างโอกาสยังไง เราอะจะสร้างโอกาสได้ต่อเมื่อเราไปเจอผู้คนถูกไหมเพราะฉะนั้นเราออกไปเจอคนข้างนอกบ้างเราไปสร้าง network บ้างเราไปสร้างโอกาสบ้าง อย่าปล่อยให้โอกาสมาหาเรานะ เพราะจริงๆอะโอกาสไม่ได้มาหาเราเสมอไป เพราะฉะนั้นเราออกไปให้เจอโลกใบนี้ เราออกไปให้เจอไอเดียใหม่ๆ แล้วเราจะรู้เลยว่าความสำเร็จเป็นสิ่งที่สร้างได้นะ มันอยู่ที่ตัวเราเองแหละ ต้องกลับมาถามตัวเองว่าวันนี้ถ้าความสำเร็จสร้างได้อะเราอยากจะสร้างมันหรือเปล่า เพราะชีวิตเนี้ยมันไม่ได้ยาวมาก ชีวิตนี้ไม่ได้มีหลายชีวิต เรามีเพียงแค่ชีวิตเดียวอะ ไหนๆเกิดมาทั้งที เอาดีให้ได้ สำเร็จให้เป็น ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ๋ ApailuckTan